ว่ายังไงเฮ็ดเร็วอยู่เนาะหรือว่าเฮ็ดเร็วอยู่
ตามคิวอยู่ค่ะตามคิว
แต่รายละเอียดมันหลาย
ใช่
อยู่ร้านเนี่ยเฮ็ดใหม่หมดเด้บักพริกบักหยัง บักพริกบักหยังข่อยเฮ็ดใหม่หมดเลยนี่อาศัยเฮ็ดใหม่ มันอาจจะซ่าเนี่ยก็เฮ็ดเร็วอยู่จักแสบบ่แสบบ่ฮู้ <laughs> เอาไว้ไว้ก่อนแสบอยู่แสบอยู่ใส่ใจ หอยแครงปกติมันอยู่ตรงนี้โอเค
นู่นนู่น
สวัสดีค่ะตำป้าเดี๋ยวลูกค้าอันมาจากลาวปะโอเคเดี๋ยวบอกคุณพ่อเด้อเดี๋ยวไปเขียนเมนูอยู่ข้างร้านเด้อ ตอนนี้มี3-4คิวปะประมาณ5คิวเด้อลูกค้าเด้อ เขียนชื่อ ตามด้วยใส่ถุงใส่จานนะ น้องเขาก่อนโอเคจ้ะ เดี๋ยวเบิ้งให้เด้อเบิ้งคิวให้เด้อ
เอาบักนัดแบบ
สวัสดีค่ะสวัสดี พ่อค้าหน้ามันหน่อยนะทำครัว สวัสดีค่ะ เมียนคนเดียวกันมั้งเชิญมาตำเองเลยใช่ไหม เชิญลูกค้ามาตำเองนั่นวะออก พากันมาสอบบอกคือมาจากไหนมาเซ็นทรัลบอก มาเซ็นทรัลอ๋อถ่ายรูปเนาะโอเคขออนุญาตนะ
ไปประเทศลาวจ้า
จากแล้ว
สปป.ลาว
เอ้ยขอบคุณค่ะ ขอกอดหน่อยไว้เนาะ ขอบคุณจ้าเดี๋ยวเจอกันที่ตลาดสีหอมนะสิไปอยู่ตลาดสีหอมเดือนหน้าเด้อ โอเคขอบคุณค่ะอยากกอดอยู่ มันอยากกอดไว้หน่อย ได้สู้นก็ดีมีแห้งใจแล้ว ได้สู้นที่ง่าย ขอบคุณจ้าขอบใจได้หลายเด้อ โอ้ยหน่อย โอเค แยกเครื่องลวกเนาะโอเค ตำไปเลย
แยกเครื่องนะไม่ลวกแต่ว่าตำไปเลยนะลวก
ไม่ โอเคได้เข้าใจแล้วตำไปเลย นี่เห็นไหมเหตุผลที่อยากจะพากันได้เร็วๆเลยอย่างเงี้ยซึ่งคิวก่อนหน้านี้เขาก็จะแบบว่า อะไรวะอะไรเงี้ยเข้าใจไหม <laughs> ด้วยความที่ไม่อยากให้มันเครียดมากก็ต้องผัด ทุกคนอยากได้เร็วมากเลยนะเข้าใจอยู่ <laughs> สิสั่งปุ๊บแบบได้ปั๊บอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะสนอย <laughs> คนอยากได้เร็ว แต่ยกเลิกเอาว่าเป็นอย่างนี้คอยเข้าใจอยู่แต่ด้วยความที่อยากจะได้อยากจะทำให้นั่นแหละรอแป๊บนึงนะ ตามคิวอันนั้นตามคิว
นั่งดูเขามาม่าอยู่
คอยเฮ็ด
พี่น็อตนั่งดีๆรอก่อนนะครับ
เสร็จแล้วโอเคก็จะเสร็จแล้วนะ มันเป็นลูกเครื่องวะนี่แม่นบ่
เอาหวานน้อย
หน้าคือยังลูกครึ่งแท้
อะโวคาโดปั่น
แม่นบ่ ครึ่งบ่
ว่า
บ่ หน้าเหมือนลูกครึ่งเลยนะมีคนทักท้วงผมอยู่ว่า
ไม่รู้มาจากไหน
เอาบ่
หลง
นางรำนางรำเติม
เรียนอยู่ในอันกุมภาวะปีบ่
มันเรียนอยู่หนองบัวเลยค่ะ
อ๋ออยู่ตลาดหนองบัวเลย ในเมืองใช่ไหม อ๋อเป็นเด็กอุดรใช่ไหม ฮะนี่บอกอีดีบอกที่ยังไง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ นิดนึงนิดนึง
น้องได้ยินเสียง
เก่งด้วยเหรอ
ไหวบ่ แต่คุยรู้เรื่องอยู่ใช่ไหมอ๋ออาจจะช้าหน่อยเนาะ
ได้ยินค่ะ หน้าตาน่ารักเนาะ ขอบคุณครับก่อน
สวัสดีครับอาจจะช้าแต่หน้าตาเขาดีนะ
ช้า ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่มันอาจจะสมองช้าเนี่ยจังน้อยเนาะ
ค่ะ
แต่น้องน่ารักนะเหมือนลูกครึ่งเลยนะหน้าตาดีนะถึงว่า
อ่านออกเขียนได้
ไม่เป็นคนป่วยเราอย่าไปคิดว่าเราเป็นคนป่วยเนาะเป็นคนธรรมดานี่แหละ แค่มีลมหายใจเข้าออกดีมากแล้วนะโอเค <laughs> แต่ฟังพ่อค้ารู้เรื่องอยู่ใช่ไหม
รู้เรื่องค่ะ
โอเคนะ คิดว่าเพิ่นเป็นอันนั้นแหมลูกครึ่งเนี่ยว่าได้สามีฝรั่งที่นี่เนาะ หน้าเขาดีหน้าตาดีนะ อ่ะแยกเครื่องนะคะ เอายังเพิ่มบ่
จ่ายตังค์เรียบร้อยสองหก
จ่ายตังค์เรียบร้อย สวัสดีค่ะสวัสดี20 นาทีวะคิวนี่20 กว่านาทีไหม ไม่ถึงใช่ไหมประมาณ10 กว่านาที
แต่ประมาณ10 กว่า
แต่ช่วงดราม่านะ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยนะเกือบมารอคิวต่อคิว
นั่งรอ ยาว
<laughs> ช่วงดราม่าหนักๆอ่ะ คนมาต่างจังหวัดมาเต็มเลย
มันก็รอตามคิวเนาะเราก็อยากไว
ใช่1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเขาก็
ใครจะไม่อยากไว <laughs> ขายของเรายิ่งอยากไวเนาะ
ใช่ ไม่ค่อยมีคนยกเลิกออเดอร์เลยนะ ช่วงแรกๆอ่ะ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงโว้มาถ่าปล่อยประมาณ เขาก็อยากจะอุดหนุนอ่ะเนาะ
พี่น็อต
ไปไหน